ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ ที่ดินของเราเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานกับอีกสิบตารางวานะครับของเราติดถนนใหญ่หมายเลขสามสี่สองสองเลยนะครับนี่นะครับถนนเส้นนี้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดที่ดินติดถนนใหญ่กันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับถนนเส้นสามสี่สองสองนะครับจากตรงนี้นะครับเราวิ่งออกไปนี่เลยนะครับ เราวิ่งไปจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณสิบกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปวัดไผ่ลงวัวนะครับนี่เลยทางนี้นะนี่ครับ นี่นะครับไปที่นะนี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไผ่ลงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบกิโลนะครับที่หลายๆท่านนะครับเคยมาทำบุญมากราบไหว้ขอพรนะครับที่วัดไผ่ลงวัวประมาณสี่กิโลนะครับทางนี้ก็จะไปทางสองพี่น้องนะครับไปทางอู่ทองนะครับไปถนน เส้นไมลายแมนนะครับขึ้นไปกาญจนบุรีนะครับทางนี้นะนี่ครับแต่ถ้าเราจะกลับเข้ากรุงเทพนะครับเนี่ยเรากลับเข้าทางนี้นะนี่ครับ หรือว่าด้านแถบนี้นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงนะครับเนี่ยถ้าท่านใดที่มาจากทางด้านแถบทางสองพี่น้องนะครับจะกลับเข้ากรุงเทพทางนู้นก็ไปได้นะนี่ครับ จะเข้าออกได้หลายทางนะครับแต่ถ้าท่านใดที่จะกลับเข้ากรุงเทพนะครับไปทางนี้นะนี่ครับตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งไปประมาณสิบกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์และเราวนกลับรถใต้สะพานนะครับกลับเข้ากรุงเทพนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลเช่นกันนะครับ นี่ครับที่ดินของเราติดถนนทางหลวงแผ่นดินถนนใหญ่เลยนะครับ เนี่ยรถ รถเยอะมากนะครับแล้วก็ของเรานะครับอยู่ฝั่งขาขึ้นนะครับนี่นะครับเราอยู่ฝั่งนี้นะนี่ครับ ครับฝั่งนี้คือฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็ของเรานะด้านหน้าที่ดินของเรานะครับที่หันหน้าออกถนนนะครับด้านแถบนี้นะครับ ทางนี้จะไปทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือเนี่ยครับนะนี่ครับไปไปดูรายละเอียดที่ดินกันนะครับ นี่นะครับถ้าเราจะค้าขายนะครับทำกิจการนี่ได้เลยนะครับเพราะที่ดินของเรานะนี่ครับเดี๋ยวรถสิบล้อวิ่งมานะนี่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  เห็นไหม รถขาจรเยอะนะครับเราจะเปิดเป็นร้านซ่อมรถนะครับหรือว่าทำเป็นร้านปะยางนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่า ฝั่งที่ผมเนี่ยพามาดูที่นะครับฝั่งนี้คือเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับเวลาทำกิจการก็จะดีหน่อยนะครับฝั่งขาขึ้นและอยู่ทางทิศเหนือเลยนะครับ ส่วนด้านทางเข้าออกนะครับ นี่นะครับส่วนด้านนี้คือทางเข้านะครับทางเจ้าของเขาถมระวางท่อเข้ามานะครับกว้างอยู่ประมาณสักหกเมตรได้นะครับเป็นไงวันนี้ทีมงานผมนะครับชุดอบตนะโอ้โหวันนี้แต่งตัวมาเต็มยศเลยนะครับ วันนี้แต่งตัวเต็มยศเลยวันนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับที่ดินของเรานะครับถมให้แล้วนะครับเราถมแล้วเรียบร้อยนะครับสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ของเรานะถมสูงกว่าถนนหน่อยนึงด้วยนะครับเรื่องปัญหาน้ำท่วมตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่าเขตเราเนี่ยคือน้ำไม่ท่วมเราจะมีปีที่ฮอตสุดเลยคือปีห้าสี่ปีเดียวนะครับ
ห้าสี่ก็ไม่ท่วมครับตรงนี้
อืมห้าสี่ไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วมครับ
อ๋อตรงนี้ก็ไม่ท่วมนะนี่ครับเนี่ยเพราะว่าอบตอยู่เขตนี้จะรู้เลยนะครับบ้านเราเขตตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ไปไปดูในขอบเขตกันนะครับ ครับนี่นะครับเสาเขตเรานะนี่นี่นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนะนี่ครับ นี่นะครับที่เราเห็นนี่นะนี่ครับนี่คือเสาเขตของเรานะครับ ของเรานะครับหน้ากว้างนะครับ นี่นะครับของเราหน้ากว้างจากนี่นะครับไปถึงแนวกำแพงรั้วตึกตรงนู้นนะนี่ครับหน้ากว้างอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตรนะครับ นี่นะครับนะห้าสิบสี่เมตรนะครับ เนี่ยนะครับติดถนนใหญ่รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับติดถนนใหญ่นะครับหายากนะครับ ถมให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะครับแล้วก็จากด้านแถบกำแพงมาถึงผมนะครับหน้ากว้างอยู่ห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ความลึกนะนี่ครับ นี่ครับเราตรงไปนี่เลยนะครับจากตรงนี้นะครับไปถึงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับ ครับของเราเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานสิบตารางวานะครับถมแล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ตารางวาละ หมื่นห้าพัน นะครับท่านใดที่จะทำธุรกิจนะครับ จะทำเปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าเปิดร้านขายพวก บ้านนาคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาหรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะ ต่อยอดด้านธุรกิจได้เลยนะครับเพราะของเราเนี่ยคือติด ถนนใหญ่นะครับรถเยอะนะครับ หรือว่าจะขายเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นส้มตำนะครับเขาเรียกว่าส้มตำครกระเบิดอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะครับตั้งคอนเซ็ปต์เก๋ๆเท่ๆนะนี่ครับ นี่ครับของเราถมให้หมดแล้วนะนี่ครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับถ้าชอบก็ค่อยต่อรองกันไปนะครับ นี่ครับถือว่าที่สวยนะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับเนื้อที่อ่าหนึ่งไร่สามงานเนี่ยครับหน้ากว้างห้าสิบถือว่าผ่านเลยนะครับนะ นี่นะครับของเรานะนี่ครับด้านแถบนี้เราจะติดแนวกำแพงนี่เลยนะครับ นี่นะครับจากนี้ปุ๊บเนี่ยย้อนกลับไปแถบโน้นนะ เนี่ยครับของเรานะครับหน้ากว้างตามนี้เลยนะครับห้าสิบสี่เมตรส่วนด้านหน้านี่นะครับถ้าเราจะถมนะระวางท่อนะครับ วางท่อแล้วก็ถมเข้าไปนะครับเหมือนกับนี่เนี่ย เหมือนกับโกดังนี่นะครับนะเนี่ยครับเขาวางท่อแล้วก็ถมดินเข้าไปนะครับเราจะได้ พื้นที่จอดรถเพิ่มมากขึ้นอีกครับเวลาลูกค้ามาติดต่อหน้าร้านนะครับยังสามารถที่จะมีที่จอดรถให้กับลูกค้าด้านหน้านี้ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับระวางท่อแล้วถมดินเข้าไปนะนี่ครับ ลูกค้าสามารถที่จอดรถได้สะดวกสบายนะครับเพราะว่าการทำธุรกิจนะครับถ้าจอดรถสะดวกสบายลูกค้าก็อยากเข้านะครับแต่ถ้าไปแล้วนะครับวนหาที่จอดสองรอบ สามรอบยังไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะไม่อยากกินแล้วนะครับเราวางท่อนะแล้วถมดินให้เต็มด้านหน้าเลย นะครับจอดรถได้หลายคันเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะนี่ครับ จากนี้ก็ไปนี่เลยครับเออเดี๋ยวตามแนวกำแพงนี่นะครับนะเนี่ยครับ นี่ครับพื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ นี่ครับถือว่าที่สวยนะนี่ครับ นี่นะครับถือว่าโอเคนะนี่ครับ ถ้าเราเนี่ยครับเราปรับให้เตียนเลยนะนี่ครับปรับให้เตียนนะโอ้โหสวยมากเลยนะครับ ครับที่ดินของเรานะยังมีนี่ด้วยนี่ครับ เนี่ยเขาเรียกว่ารัก แท้นะครับ ไม่ใช่รักเทียมๆนะครับเป็นรักแท้ด้วยนะครับ ตราบใดถ้าความรักเข้าตาเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับยางยางรักนี่เข้าตาตาบอดเลยนะ <laughs> ที่เขาบอกว่าความรักเข้าตาทำให้คนตาบอดนี่ใช่เลยนะครับเนี่ยลองไปพลาดนะครับเนี่ยยางยางดอกรักจะเอาเรื่องเลยนะครับนะเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยมีรักแท้ด้วยนะครับของเราไม่ธรรมดานะ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับติดถนนทางหลวงนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลงหนึ่งไร่สามงานสิบตารางวาด้วยนะครับ เนี่ยครับของเรานะครับด้านหน้าเราจะกว้างอยู่ที่นี่นะ นี่นะครับ เพื่อเดี๋ยวผมย้อนกลับหน่อยนะนี่ครับจะอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตรนะครับพอห้าสิบสี่มาจากนี่มานะนี่ครับมันจะอยู่ที่หกสิบความลึกนะแต่พอมาด้านท้ายนะครับด้านหลังด้านท้ายแปลงเราจะแคบกว่าด้านหน้านะครับนะ เอฟ ซี ผมจะได้ไม่งงนะครับ เนี่ยครับจากแนวกำแพงไหมเนี่ยครับจากแนวกำแพงปุ๊บเลย แล้วก็ไปถึงประมาณต้นไม้นะครับด้านหลังเราจะแคบกว่าด้านหน้านะครับด้านหลังเราจะกว้างอยู่ประมาณสี่สิบสองเมตรนะครับ จะ กว้างน้อยกว่าด้านหน้านิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยครับแต่ยังไงเราขอให้ด้านหน้าเรากว้างไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าหน้าใหญ่นะครับประเภทประเภทพวกหน้าใหญ่ <laughs> พักนี้ผมจะได้ที่ดินประเภทแบบหน้าใหญ่หน้าใหญ่เยอะเยอะเลยนะครับช่วงนี้นะถ้าเปรียบเป็นคนก็คือหน้าใหญ่นะครับ หน้าใหญ่แต่ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะเนี่ยถ้าเปรียบเป็นคนนะนี่ครับ หน้าใหญ่ตูดกวงคำโบราณเขาชอบพูดกันนะครับ อืมกินเต็มที่นะครับแต่กลับบ้านไงกินมาม่านะครับ เนี่ยเปรียบเหมือนคนเขาเรียกหน้าใหญ่ นะแต่เราได้เปรียบนะครับหน้ากว้างไว้ก่อนหน้าใหญ่ไว้ก่อนนะ นี่ครับผมพามาดูแนวหลักเขตด้านแถบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง ที่ดินของเรานะครับอันนี้เขาก็จะทำ อ่าเป็นบ่อนะครับเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่นะนี่นี่นี่ นี่ครับนั่นคือเสาเขตเราเลยนะครับ พอจากตัวนี้อาจจะผมหมุนตัวนะ เนี่ยครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสองเมตรนะครับความกว้างของด้านหลังนะเนี่ยครับแล้วก็ส่วนด้าน ความลึกไปตามนี่เลยนะครับ ถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็นัดผมล่วงหน้าแล้วมาชมกันนะครับที่ดินของเรา ติดถนนหมายเลขสามสี่สองสองเลยนะครับ จะทำกิจการปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ จะค้าขายได้เลยนะ แนวขอบเขตด้านแถบนี้นะครับเราอยู่ตรงตรงนี้นะนี่ครับนี่คือตรงนี้เลยนะครับ จากตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ นี่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสองเมตรนะครับความกว้างของด้านท้ายแปลงนะครับ แต่ด้านหน้าคือเราได้เปรียบนะครับคือหน้ากว้างนะนี่ครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศคืออ่า วิว อ่า ธรรมชาตินะครับก็คือทางชาวบ้านนะครับก็เรียกว่าวิถีชีวิตชาวบ้านนะเลี้ยงปลานะครับทำนาผสมผสานกันไปนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงหนึ่งไร่สามงานสิบตารางวาด้วยนะครับอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ